เรื่องของการตรวจยึดไม้พะยูงกันบ้างค่ะ คุณผู้ชมมีการจับกุมก่อนหน้านี้แล้วก็ขยายผลมาเรื่อยๆนะคะ สรุปแล้วสามารถที่จะขยายผลได้อีก ห้า ครั้งด้วยกันได้ผู้ต้องหา สามสิบเอ็ด คน รวมมูลค่าความเสียหายคดีนี้ทั้งหมดนะคะ ก็ประมาณ สี่สิบ ล้านบาทด้วยกันค่ะ ซึ่งหน่วยเฉพาะกิจพญาเสือร่วมกับสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เก้า อุบลราชธานี กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชขยายผลของการขบวน ของขบวนการลักลอบตัดไม้พะยูงในพื้นที่ภาคอีสาน หลังจากที่ถูกกลุ่มขบวนการค้าไม้พะยูงเนี่ยอำพรางขุด บอนไม้พะยูงแทนการตัดโคน ตอนครั้งนั้นนะคะ ขยายผลเนี่ยได้อีก ห้า ครั้งได้ผู้ต้องหา สามสิบเอ็ด คน แต่ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการยึดไม้พะยูงได้มากที่สุด
อืม
แล้วก็ความเสียหายเนี่ยมากกว่า
อืม
สี่สิบ ล้านบาทค่ะ โดยวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาที่มีการขยายผลมาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าล่าสุดเนี่ย สิบสี่ กรกฎาคม หน่วยเฉพาะกิจพญาเสือ ร่วมกับนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เก้า อุบลราชธานี กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็มีการ ไปขอหมายศาลจังหวัดบึงกาฬเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ สองหกแปด หมู่ เจ็ด บ้านดงชมพู ที่อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬก็ไปตรวจพบไม้พยุงท่อนแล้วก็การแปรรูปซุกซ่อนอยู่ในบ้านพักหลังดังกล่าว แล้วก็รอบบริเวณด้วยจำนวนมากเลยค่ะ จับกุมนายวินัยจันทอุ่มเมาอายุ สามสิบห้า ปี ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะ เขาก็รับนะว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของไม้พยุงดังกล่าวเองค่ะ พอไปตรวจในบ้านพักไปพบยาบ้าซุกซ่อนอยู่ด้วย หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เม็ด มีกระสุนปืนจุดสามแปด ห้า นัด รถยนต์แล้วก็รถบรรทุก หก ล้อที่เอาไว้ใช้ในการลำเลียงไม้พยุง สอง คัน แล้วก็ยังมีอุปกรณ์อื่นๆนะ ที่เอาไว้แปรรูปไม้อีกหลายรายการเลยค่ะ ทีนี้นายวินัยนะคะก็ให้การยอมรับว่าเป็นเจ้าของไม้นะคะ แล้วก็ ทางเจ้าหน้าที่จึงได้มีการจับกุมนายวินัยเนี่ยส่งพนักงานสอบสวนสภ.บึงโขงหลงบึงกาฬค่ะ เพื่อที่จะให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
เริ่มต้นเนี่ยจากไม้พยุงที่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลาจังหวัดศรีสะเกษนะครับมีการบอนไม้อำพราง ไปสวมโฉนดในที่ดินโฉนดแต่ว่าเจ้าที่ได้จับกุมไม่ได้ก่อนแล้วก็ขยายผลมา ในช่วงขั้นครั้งแรกนี่ที่เราจับได้ในแปดคน แล้วก็ขยายผลจับมาสุดท้ายเนี่ยที่สามสิบเอ็ดคน เราได้ถึงสามสิบเอ็ดคนแล้วนะครับเราก็ติดตามมาโดยมีทีมงานที่ ที่ต้องยอมรับว่าการติดตามเนี่ยมีการขยายผลมีการ จากขยายผลอื่นๆเนี่ยจากเทคโนโลยีด้วยเนี่ยก็ทีมพญาเสือของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช แล้วก็ขยายผลมาติดตามมาจนถึงกาฬสินธุ์ แล้วก็ไป ที่ช่องแม็กของมุกดาหารและสุดท้ายก็หลังจากช่องแม็กวันอาทิตย์ก็ติดตามมาแล้วก็มาขอหมายศาลค้นที่ บึงกาฬ นะครับเราก็มาตรวจค้นที่มาที่ไปเนี่ยการแกะรอยการสืบค้นจากกระบวนการเนี่ยเรารู้ว่าในกระบวนการเนี่ยนำไม้ พยุงซึ่งมาสวมบ้างใช้หลักฐานการได้มาจากมาตราจากมาตราเจ็ดตามพรบสองสี่แปดสี่ป่าไม้เนี่ย อ้างว่ามีหลักฐานครอบครองเราก็สวมไปสวมมาก็นำออกแล้วจับได้ขณะที่กระทำความผิดเนี่ยก็ยอมรับไปแต่วันนี้เรามาตรวจค้นเราถือว่าเราครั้งนี้เราถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราจับกลุ่มในเคสที่ใหญ่ที่สุดของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพืช